พาท่านผู้ชมมาที่งาน ASEAN Sustainable Energy Week และ Electric Vehicle Asia 2023 งานมหกรรมเทคโนโลยี และการประชุมนานาชาติ ด้านพลังงานทดแทนสิ่งแวดล้อม การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และเทคโนโลยีด้านยานยนต์ไฟฟ้านะคะ ที่ครบครันที่สุดในภูมิภาคนะคะ เขาจัดกันมาเป็นปีที่ 33 แล้วค่ะ กระทรวงพลังงาน สมาคมยานยนต์ไฟฟ้า และ Informa Market เขาเชื่อมไทยสู่เวทีระดับภูมิภาคนะคะ พร้อมรับมือวิกฤตภาวะโลกร้อน ด้วยการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานสะอาดค่ะ Informa Market ในฐานะผู้นำธุรกิจด้านการจัดงานแสดงสินค้า และกิจกรรมทางธุรกิจระดับภูมิภาค สานต่อความร่วมมือกระทรวงพลังงาน สมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย และเครือข่ายพันธมิตรทางธุรกิจ ด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม ทั้งจากไทยและต่างประเทศ ร่วมกันเปิดงาน ASEAN Sustainable Energy Week และ Electric Vehicle Asia 2023 คุณวีรพัฒน์เกียรติเฟื่องฟู รองปลัดกระทรวงพลังงานกล่าวว่า ประเทศไทยมีความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน จากเชื้อเพลิงฟอสซิล ไปสู่เชื้อเพลิงคาร์บอนต่ำ เพื่อให้ประเทศไทยสามารถบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2025 และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2065
นโยบายกระทรวงพลังงานก็อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับ งานนี้ก็เป็นงานที่ได้รับการสนับสนุนนะครับจากกระทรวงพลังงานหลาย ๆ ภาคส่วนนะครับ ก็ได้เข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้เปลี่ยนประสบการณ์นะครับ แล้วก็มาช่วยในการสนับสนุนให้ความร่วมมือกันในการช่วยกันผลักดันนะครับ ไปสู่เป้าหมายเรื่องของ carbon neutrality และกันเป้าหมายของประเทศนะครับ
ในปีนี้เนี่ยเราเห็นตัวเลขการเติบโตในเชิงของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยครับ7เดือนแรกเนี่ยจดทะเบียนยานยนต์ไฟฟ้าไปแล้วเนี่ยกว่า 30,000 คันนะครับพร้อมกับมีสถานี Charging Station ในปีนี้เนี่ยกว่า 4,000 หัวจ่าย เราเห็นการเติบโตที่สูงมากๆ ปีที่แล้วเติบโตเกือบ 400%สิ่งที่จะตามมาในปีหน้าแน่ๆก็คือในเรื่องของการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย เพราะฉะนั้นงานนี้นะครับเป็นงานที่รวบรวมเทคโนโลยีต่างๆ เกี่ยวข้องกับ sustainable energy นะครับการเตรียมความพร้อมเข้าสู่พลังงานสะอาดในอนาคต
สำหรับบทบาทของภาคการศึกษานะครับในการที่เข้ามาร่วมงานนี้เนี่ยให้ความรู้ความเข้าใจถึงความสำคัญของประเทศ ที่เราจะต้องพยายามเปลี่ยนผ่านเข้าไปสู่การเป็นสังคมคาร์บอนต่ำจะต้องมีการเอาเทคโนโลยีพลังงานสะอาด หรือว่าพลังงานทดแทนสามารถที่จะเข้าไปจับตรงนี้
งานครั้งนี้เนี่ยผู้ที่เข้าร่วมงานนะครับมากกว่า 500 บริษัท มี pavilion เข้ามาร่วมมากกว่า 7 ประเทศนะครับอย่างเยอรมัน ไต้หวัน สิงคโปร์นะครับนำเทคโนโลยีล้ำสมัยนะครับที่เกี่ยวข้องกับในอุตสาหกรรมพลังงานทดแทน คาดว่าจะมีคนเข้าร่วมงานที่ประมาณ 30,000 คน การเชื่อมโยงต่างๆในสองภาคธุรกิจจะเกิดขึ้นในงานนี้อย่างมากมายครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage ทาง YouTube ที่ขึ้นบนหน้าจอนะคะ วันนี้สร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์สวัสดีค่ะ